สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ttb Smart Port Smart Talk รายการที่จะมาเจาะลึกพอร์ตการลงทุนของ ttb Smart Port พร้อมกับมุมมองกลยุทธ์การลงทุนประจำเดือน ไปกับหญิงปรารถนาจันทนสกุลวงศ์และทีมกลยุทธ์ของเราทั้งสองท่าน พี่มิกอภิวัฒน์ณประธานสุข และพี่ภูภูริพัฒน์ละเอียดธนกิจนะคะ สวัสดีค่ะพี่มิกพี่ภู
สวัสดีครับน้องหญิงครับ
ครับ สวัสดีครับคุณหญิง
ค่ะ ก็ก่อนที่จะไปเจอกับทางพี่มิกพี่ภูนะคะ หญิงขอ recap สั้นๆสำหรับตัวของ ttb Smart Port ก่อนนะคะ ttb Smart Port ของเรานะคะ ก็ให้ทางอมดินะคะ ซึ่งเป็นบลจ.สัญชาติฝรั่งเศสเข้ามาคัดเลือกกองทุนให้นะคะ แล้วก็จัดพอร์ตการลงทุนให้ตามความเสี่ยงเลย มีให้เลือกทั้งหมด ห้า โมเดลนะคะ แล้วก็มีการปรับพอร์ตการลงทุนให้ตามสถานการณ์ด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นการลงทุนง่ายๆแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะลงทุนกันได้นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ ในเรื่องของ performance ที่ผ่านมานะคะ สำหรับตัวของ Smart Port นะคะ รวมถึงพอร์ตการลงทุนตอนนี้เนี่ยลงทุนในกองไหนบ้างนะคะ แล้วก็รวมถึงว่าเดือนนี้เนี่ยมีการปรับพอร์ตการลงทุนยังไง แล้วก็มุมมองกลยุทธ์การลงทุนประจำเดือนนี้ แล้วก็ในครึ่งปีหลังนี้ทางอมดิมองยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงเชิญทางพี่ภูก่อนนะคะ มาอัปเดตเรื่องของ performance ของกองนะคะ เดี๋ยวเชิญพี่ภูเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องหญิง ในส่วนของ performance นะครับก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยก็สรุปภาพรวมตลาดการลงทุนในช่วงของเดือนพฤษภาคมเดือนที่แล้วกันก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็จะเป็นในส่วนที่วงกลมใน ตีกรอบไว้ให้นะครับก็ เดือนที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความผสมผสานนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไปในทิศทางที่เป็นสีแดงก็คือปรับตัวลดลงนะครับ ตลาดหุ้นฝั่งซ้ายด้านซ้ายมือนะครับ ตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับประเด็นที่เป็นปัจจัยกดดันหลักๆนะครับก็คือหนีไม่พ้นเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับ debt ceiling นะครับคือณตอนนั้นเองเนี่ยมันก็ มีความกังวลว่าสหรัฐเองเนี่ยอาจจะผิดนัดชำระหนี้ได้นะครับมันจะมีแก้ปัญหาเพดานหนี้ไม่ได้แล้วทำให้เกิดความเสี่ยงอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับพอมันมีความกังวลแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยตลาดหุ้นนะครับก็เลยมีการปรับตัวลดลงทั่วโลกเลยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัว หุ้นกลุ่ม value นะครับที่อาจจะลดลงเยอะหน่อยนะครับในขณะที่หุ้นกลุ่ม growth นะครับถ้าดู ตัว NASDAQ ที่เป็นตัว เทียบเคียงเนี่ยก็จะเห็นว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับเช่นเดียวกับตัวตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับที่ก็มีบางส่วนเน้นลงทุนในส่วนของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มเทคในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับก็เป็นเรื่องของกระแส เอ ไอ บูมนะครับหลังจากที่ทาง NVIDIA นะครับผู้ผลิตชิปที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เนี่ยที่เป็นผู้นำ เทคโนโลยีทางด้านชิปในที่ใช้ใน เอ ไอ นะครับก็
ค่ะ
ออกมาประกาศผลประกอบการใช่ครับขึ้นมาปีนี้จริงๆเขาขึ้นมาเยอะแล้วตั้งแต่ก่อนก่อนประกาศผลประกอบการเนี่ยก็ราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วพอประกาศผลประกอบการเนี่ยยิ่ง
ขึ้นมาเยอะ
ทำให้กระแสเนี่ยมันบูมขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าผลประกอบการเนี่ยของเขาเนี่ยดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับแล้วก็รวมถึงเขาให้มุมมองในอนาคตมองว่ามีแนวโน้มมี demand มีความต้องการใช้ชิปเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับกระแส เอ ไอ เนี่ยกำลังมานะครับมันก็ทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย จุดกระแสติดนะครับแล้วก็ราคาก็ดันขึ้นกันอย่างรวดเร็วนะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเดือนพฤษภาคมตลาดหุ้นส่วนใหญ่ปรับตัวลดลงนะครับในขณะที่กลุ่มเทคยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับ
อืม
ข้ามมาที่ฝั่ง อี เอ็ม กันบ้างนะครับก็ตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างรุนแรงนะครับในเดือนที่แล้วครับลดลงกันระดับ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ เกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือตัวเลขเศรษฐกิจจีนอาจจะสร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุนนะครับออกมาในทิศทางที่ค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็ชะลอตัวลงต่อต่อเนื่องนะครับก็ทำให้มีความกังวลกันว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คาดหวังไว้เพราะว่าคนก็หวังว่าพอเปิดประเทศในช่วงต้นปีแล้วเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะต้องบูมมากๆแต่ว่าตัวเลขออกมาเนี่ยมันไม่ได้ดีตามที่หวังไว้นะครับประกอบกับทางการจีนเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรขนาดใหญ่อะไรออกมาให้เห็นนะครับมันก็เลยสร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุนราคาหุ้นก็เลยมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างรุนแรงในเดือนที่ผ่านมานะครับกับการกับทางฝั่ง
อืม
อินเดียนะครับที่ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ได้ดีอยู่นะครับเช่นเดียวกับในส่วนของตัวเกาหลีใต้ก็ได้กระแสเรื่องของตัวหุ้นกลุ่มเทคหุ้นกลุ่มชิปเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่หุ้นไทยนะครับก็ทรงตัวนะครับมี
อืม
SET Index เนี่ยบวกเล็กน้อย SET ฟับเซ็ตห้าสิบนะครับปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับก็มีเป็นประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรเกิดขึ้นนะครับตลาดก็ยังค่อนข้างที่จะทรงตัวยังหาทิศทางการลงทุนไม่ได้นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับข้ามมาฝั่งขวามือนะครับตลาดตราสารหนี้นะครับก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ถ้าดูเป็นภาพรวม bond bond index เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในทิศทางปรับตัวลดลงนะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัว พันธบัตรรัฐบาลนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับก็ ปัจจัยเดียวกันนะครับเรื่องของตัว debt ceiling เนี่ยที่มีความกังวลกันเกิดขึ้นว่าสหรัฐจะผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่านะครับซึ่งก็ถ้าผิดนัดชำระหนี้ก็คือไอ้ตัวบอนด์ต่างๆเนี่ยมัน default นะครับมันก็เลยทำให้ราคาบอนด์เนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงนะครับในขณะที่ค่าเงินนะครับดอลลาร์เนี่ยยังแข็งค่านะครับแข็งค่าในเดือนที่แล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็ ปัจจัยเดียวกันนะครับพอมีความกังวลว่าบอนด์มันจะผิดนัดชำระหนี้แต่ว่าไม่มีทางหนีนะครับไม่รู้จะหนีไปไหนก็ถือดอลลาร์ไว้ก่อนนะครับดอลลาร์มันก็เลยแข็งค่าขึ้นใน ช่วงของเดือนก่อนนะครับในขณะที่ราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับมีความกังวลว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ demand จะจะกระทบนะครับก็เลยมีการปรับตัวลงนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมตลาดการลงทุนนะครับตลาดหุ้น เดือนที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับภาพรวมติดลบนะครับมันก็เลยลิงก์มาสู่ในหน้าถัดมานะครับก็คือ performance ของตัว ttb Smart Port นะครับจะเห็นว่าทั้งหุ้นตราสารหนี้ก็ลดลงทั้งคู่ในช่วงของเดือนที่แล้วนะครับก็เลยทำให้ตัวพอร์ตการลงทุนเนี่ยก็เลยติดลบกันทั้งห้าโมเดลนะครับไล่ตามระดับความเสี่ยงเลยอาจจะลบกว่ามากกว่าตัว benchmark เล็กน้อยนะครับในช่วงของเดือนที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นไปตามสภาวะการลงทุนนะครับทั้งห้าโมเดลติดลบแต่ว่าก็ ยังดูแนวโน้มในระยะยาวเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้ ลดลงเยอะนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับหัวใจสำคัญก็คือมาจากในหน้าถัดมานะครับก็คือเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับที่ทางมูลนิธิเองเนี่ยเขา เน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับเขา พยายามที่จะควบคุมให้ความผันผวนความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับมันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้นะครับเรื่องของตัว standard deviation ที่ใช้วัดความเสี่ยงความผันผวนเนี่ยก็ควบคุมได้ค่อนข้างดีนะครับต่ำกว่าหรือว่าใกล้เคียงกับทางเกณฑ์อ้างอิงนะครับในขณะที่ด้านล่างนะครับในส่วนของตัว drawdown หรือว่าอัตราการขาดทุนสูงสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากกองทุนไม่ได้ติดลบไปจนทำ new low นะครับมันก็เลยยังไม่ได้เกิดตัว drawdown ใหม่นะครับที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของปีก่อนที่ ตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้ปรับตัวลดลงค่อนข้างรุนแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวม performance นะครับถ้าไปดูเจาะลึกกันว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผลตอบแทนที่ต่ำกว่า benchmark ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากส่วนไหนอะไรที่ทำให้ติดลบมากเป็นพิเศษนะครับก็มาดูในส่วนของตัว performance attribution นะครับก็ในส่วนของตัวการกระจายสินทรัพย์ที่ลงทุน
ค่ะ
global allocation นะครับ แม้ว่าโดยภาพรวมเนี่ยในส่วนของตัวการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยมันจะ ติดลบนะครับถ้าดูเป็น index ถ้าดูเป็นดัชนีนะครับแต่ว่าพอแปลงมาเป็นตัวเงินบาทแล้วด้วยดอลลาร์ที่แข็งค่านะครับแล้วก็เงินบาทอ่อนค่าเนี่ยมันก็เลยทำให้ผลตอบแทนของตราสารหนี้ต่างประเทศโดยเมื่อเปรียบเทียบกับตราสารหนี้ไทยเนี่ยมันถือว่าดีกว่านะครับก็การที่กองทุน underweight ตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยมันก็เลยสร้างผลตอบแทนที่เป็นลบนะครับในส่วนของเช่นเดียวกับการถือสินทรัพย์ต่างประเทศที่ มีการ hedge ที่ไม่ได้เต็มจำนวนนะครับมันก็เลยสร้างผลตอบแทนที่เป็นลบเช่นเดียวกันนะครับส่วนที่สร้างผลตอบแทนที่เป็นบวกนะครับก็คือการที่ underweight ตราสารหนี้ไทยนะครับ
อืม
รวมถึงการ overweight ตราสารหนี้ต่างประเทศเมื่อเทียบกับตราสารหนี้ไทยนะครับอันนี้ก็ก็สร้างผลตอบแทนที่เป็นเป็นบวกได้ในช่วงที่ผ่านมานะครับในส่วนของ หลักๆเลยนะครับที่เป็นตัวฉุดผลตอบแทนในช่วงของเดือนที่แล้วนะครับก็คือเรื่องของ
ค่ะ
regional style นะครับการเลือกภูมิภาคที่ลงทุนหรือว่าสไตล์ ของสินทรัพย์ที่ลงทุนเนี่ยจะเห็นได้ว่า ในฝั่ง ตราสารหนี้กันก่อนนะครับเนื่องจากตัว พันธบัตรสหรัฐนะครับมีความกังวลเกี่ยวกับ debt ceiling นะครับอาจจะปรับตัวลดลงเยอะกว่าภูมิภาคอื่นหน่อยนะครับการที่กองทุนเน้นลงทุนในตัวพันธบัตรสหรัฐ เป็นหลักเนี่ยมันก็เลยทำให้ผลเป็นตัวฉุดผลตอบแทนนะครับถ้าเป็นตัวฝั่งตราสารหนี้นะครับในส่วนของตัว หุ้นนะครับก็ การที่ Amundi เองเนี่ยมีความชื่นชอบการลงทุนในหุ้นจีนนะครับรวมถึงการเน้นไปยังหุ้นสหรัฐที่มีสไตล์การลงทุนแบบ value นะครับก็ทำให้เป็นตัวฉุดผลตอบแทนนะเพราะว่าเราอย่างที่เราเห็นหุ้นจีนก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงในเดือนก่อนนะครับรวมถึงหุ้น value เองเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับจะเป็นหุ้น growth ที่ outperform ในช่วงของเดือนที่แล้วนะครับก็เลยทำให้เป็นตัวฉุดผลตอบแทนในในช่วงที่ผ่านมานะครับในแง่ของกองทุนที่ลงทุนกันบ้างนะครับ กองทุนที่ทำได้ค่อนข้างดีฝั่งตราสารหนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว กองทุนตราสารหนี้ในประเทศนะครับอย่างตัว K-Cash ที่เป็นตัว Money Market นะครับรวมถึงกองทุนที่เป็นตราสารหนี้ทั่วไปอย่างตัว เค เอฟ เอ Fix นะครับเรารวมถึง K-Fix เองเนี่ยทำผลแทนได้ค่อนข้างดีกว่า Benchmark นะครับในขณะที่ตัวที่เป็นจุดผลตอบแทนฝั่งตราสารหนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในพันธบัตรโดยเฉพาะในส่วนของตัวพันธบัตรสหรัฐนะครับอย่างตัว Fidelity ยู เอส Dollar Bond Pictet ยู เอส Government Bond นะครับรวมถึงตัว Wellington Global Bond นะครับ ฝั่งหุ้นกันบ้างนะครับตัวที่ทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับ Benchmark นะครับก็จะมีอย่างตัว Goldman Sachs Global Core นะครับ Amundi ยู เอส Pioneer แล้วก็ เอฟ ซี เอช เจ พี Morgan ยู เอส Equity Focus Fund นะครับอันนี้ก็ได้เรื่องของการที่มีการกระจายไปหุ้นกลุ่มโกลเนี่ยเข้ามาช่วยหนุนก็เลยทำให้ผลตอบแทนเนี่ยอาจจะดีกว่า benchmark นะครับแต่ว่าตัวที่เป็นฝั่งฉุดผลตอบแทนนะครับหนีไม่พ้นหุ้นจีนนะครับอย่างตัว เจ พี Morgan China Fund นะครับรวมถึงตัว Schroder China Opportunity Fund นะครับแล้วก็มีกองทุนหุ้นเอเชียโดยรวมอย่างตัว Schroder อี เอ็ม Asia นะครับก็โดน ส่วนที่เป็นหุ้นจีนมาฉุดเช่นเดียวกันนะครับฝั่งหุ้น Develop Market นะครับตัวฉุดหลักๆเลยก็คือตัวที่เน้นลงทุนในหุ้น Value สหรัฐอย่างตัว Norbergen Berman ยู เอส Large Cap Value Fund นะครับอันนี้ก็เป็นสรุปภาพรวมการลงทุน performance ในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับตัว ttb Smart Port นะครับ
ค่ะ ชัดเจนมากค่ะ เพราะว่าบอกมาแต่ละตัวได้แบบว่าเห็นภาพเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ภูมากๆนะคะ
ครับ
ถัดไปนะคะก็จะเป็น พอร์ตของเราบ้างนะคะ ว่าพอร์ตของแต่ละกองเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เป็นมุมมองกลยุทธ์การลงทุนประจำเดือนนี้นะคะ แล้วก็ไปดูว่ามีการปรับพอร์ตตัวไหนเพิ่มเติมไหมนะคะ ด้วยธีมของเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายน สินทรัพย์เสี่ยงอาจหมดพลังนะคะ จึงคงไว้ซึ่งความระมัดระวังนะคะ อันนี้ทางอมดิถ้าดูจากธีมแล้วเนี่ยก็น่าจะมีความระมัดระวังอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกับพี่ภูกันต่อนะคะ ว่าตัวของพอร์ตการลงทุน smart port ของเราทั้งห้าโมเดลมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ มีการปรับพอร์ตยังไงบ้าง เดี๋ยวเชิญพี่ภูกันเลยนะคะ
ครับก็ในส่วนของหน้าตาพอร์ตการลงทุนนะครับเช่นเคยนะครับก็แบ่งเป็น ห้าบวกหนึ่ง สินทรัพย์นะครับถ้าดูรายชื่อกองทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะครับจากเดือนที่แล้วนะครับก็คือเป็นการคงกองทุนเดิมๆไว้นะครับมีการปรับสัดส่วนเพิ่มลด ภายในนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการนำกองทุนใหม่ๆเข้ามานะครับ สินทรัพย์ประเภทแรกนะครับเงินสดนะครับโดยภาพรวมเนี่ยมีการลดน้ำหนักการลงทุนเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของตัวตราสารหนี้ไทยมากขึ้นนะครับก็แต่ว่าเงินสดเองเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับเพื่อเรื่องของตัวสภาพคล่องนะครับเพราะว่ากองทุน ทีบี ttb Smart Port ของเราเนี่ยเป็นกองทุนเปิดที่สามารถซื้อขายได้ทุกวันนะครับก็ต้องมีการสำรองเงินสดเผื่อไว้นะครับเผื่อในกรณีที่นักลงทุนต้องการขายขายคืนนะครับในส่วนของตัวตราสารหนี้ไทยนะครับก็มีการกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ เกือบหมดนะครับแทบทุกประเภทเลยนะครับก็ตั้งแต่ตั้งแต่ตัวกองทุนรวมตลาดเงินนะครับอย่าง K-Cash นะครับกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับกรุงไทย Short Term Fixed Income Fund ครับยาวขึ้นมาหน่อยก็ กรุงไทย หนึ่ง วาย สาม วาย นะครับกองทุนที่บริหารได้ Active นะครับก็จะมี K-Fix แล้วก็กรุงศรี Active Fixed Income Fund นะครับที่บริหารจัดการได้ค่อนข้าง Active หน่อยแล้วก็ Duration อาจจะยาวหน่อยเมื่อเทียบกับกองทุนประเภทอื่นๆนะครับในส่วนของตัวตราสารหนี้ไทยนะครับในส่วนของตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับ ทางโอมุนีเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะระมัดระวังแล้วก็ชื่นชอบการลงทุนในพันธบัตรนะครับเขามองว่ามี opportunity ในการลงทุนที่ค่อนข้างดีนะครับก็ เลยจะเน้นการลงทุนในกลุ่มพันธบัตรเป็นพิเศษในขณะที่ ตราสารที่มี ความเสี่ยงทางด้านเครดิตเนี่ยก็พยายามลดน้ำหนักการลงทุนในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนในในนี้นะครับในส่วนของตัว กองทุนที่ลงนะครับฝั่งตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเน้นพันธบัตรนะครับก็ยังมีกองทุนอย่างตัว PIMCO Global Bond Wellington Global Bond นะครับแล้วก็ มีการลงทุนที่เน้นในส่วนของตัวพันธบัตรสหรัฐเป็นพิเศษนะครับก็จะมีอย่างตัว Pictet ยู เอส Government Bond นะครับแล้วก็ Fidelity ยู เอส Dollar Bond นะครับแล้วก็มีการใช้ อี ที เอฟ เข้ามาเสริมก็คือตัว iShares Global Government Bond นะครับในส่วนของหุ้นไทยนะครับก็คล้ายๆกับตราสารหนี้ไทยนะครับก็คือมีการกระจายกันในเกือบทุกประเภทสินทรัพย์เลยนะครับไล่กันตั้งแต่หุ้นขนาดใหญ่ที่เป็นคอหลักก็คือในส่วนของตัว K-Star นะครับรวมถึง Tisco Long Term Equity นะครับแล้วก็ถ้าเน้นหุ้นขนาดใหญ่โดยเฉพาะอย่างตัวกรุงไทยเซ็ตห้าสิบนะครับมีกองทุนที่อาจจะมี บริการบริหารแบบ flexible มากขึ้นก็คือสามารถลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กได้ด้วยนะครับอย่างตัว Tisco Strategic Fund รวมถึง กรุงไทย Smart Equity นะครับแล้วก็ในพอร์ตห้าเองเนี่ยก็ที่รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยก็จะมีการลงทุนใน K-Mid Small ที่ลงทุนในเน้นลงทุนในหุ้นขนาดกลางและก็ขนาดเล็กด้วยนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันกับตัว Global Bond เนี่ยก็คือมีการใช้ อี ที เอฟ เข้ามาเสริมสภาพคล่องนะครับก็ในส่วนของตัว Xtrackers เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand นะครับก็ถูกใส่เข้ามาในนี้ด้วยนะครับในส่วนของตัวหุ้นทั่วโลกนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยค่อนข้างระมัดระวังแต่ว่าก็มีพยายามที่จะกระจายการลงทุนให้มันหลากหลายนะครับยัง เน้นค่อนข้างที่ไปเชิง quality ในเชิงของตัว สไตล์ value นะครับกองทุน หุ้นทั่วโลกนะครับมีการกระจายหลากหลายประเภทนะครับในส่วนของตัว จี เอส Global Core ที่เป็น Core หลักเนี่ยก็ เน้นลงทุนที่เป็น Core นะครับก็คือมีทั้ง value ทั้ง growth นะครับมีกองทุนที่เน้นหุ้นปันผลทั่วโลกนะครับอย่างตัว เอ็ม เอ็น จี Global Dividend Fund นะครับกองทุนที่อาจจะทิ้วไปทาง Growth Style หน่อยอย่างตัว Amundi Polen Global Capital Growth นะครับ มีการเน้นลงทุนใน หุ้นสหรัฐนะครับซึ่ง เพิ่มเติมนะครับโดยที่ส่วนใหญ่ก็จะทิ้วไปทางตัว value แต่ว่าก็มีลักษณะเป็นเพิ่มน้ำหนักการลงทุนใน core มากขึ้นนะครับอย่างเช่นในส่วนของตัว เจ พี Morgan ยู เอส Equity Focus Fund นะครับมี Amundi ยู เอส Pioneer ที่มีผสมหุ้นกลุ่ม Growth เข้ามานะครับแล้วก็ที่ลงทุนเน้นอย่าง value อย่างโดยเฉพาะเนี่ยก็คือ Neuberger Berman ยู เอส Large Cap Value Equity Fund นะครับแล้วก็มีการกระจายลงทุนใน หุ้นยุโรปนะครับผ่านกองทุน Eleva European Selection Fund นะครับแล้วก็เช่นเช่นเช่นเดียวกับสินทรัพย์ Asset Class อื่นๆนะครับก็คือมีการใช้ อี ที เอฟ